สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง บทบาทและการเคลื่อนไหวของนายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างสูงมิใช่เพราะการออกโรงของสิ่งที่เรียกว่าทนายนกเขามิใช่เพราะการกัดอย่างไม่ปล่อยอันมาอย่างต่อเนื่องจากสิ่งที่เรียกว่าแรมโบ้อีสานเป้าหมายท้าทายและเป่านกหวีดเรียกให้ออกมาต่อกร ขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่งจึงเท่ากับ ยอมรับว่าบทบาทของนายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อกำลังผลิตดอกออกผลและก่อให้เกิดอาการคันในหัวใจ นั่นย่อมเป็นบทบาทในฐานะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยไม่ว่าเมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรเดินสายไปยังนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ผู้คนเห็นนายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อ เล่นบทตระเตรียมพื้นที่ก่อนการขึ้นปราศัย ไม่ว่าเมื่อนายเศรษฐาทวีสินเดินทางไปยังชุมชนคลองเตยไม่ว่าเมื่อนายเศรษฐาทวีสินเดินทางไปพบกับชาวนาที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็เห็นเงาร่างนายณัฐวุฒิ ไสยเกื้ออยู่เรียงเคียงข้าง ต้องยอมรับว่านายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อสะสมความจัดเจนตั้งแต่ยังดำรงอยู่ในตำแหน่งเลขาธิการนปช.ไม่ว่าหน้าทำเนียบรัฐบาลไม่ว่าแยกราชประสงค์เด่นชัดเป็นความเด่นชัดในการปราศัยเพื่อปลุกเร้าและตรึงมวลชนให้ตะแคงหูรับฟังอย่างใจจดใจจ่อ ยิ่งกว่านั้นยังอยู่ในที่การรับมือกับแรงต่อต้านระลอกในการเลือกตั้งเดือนกรกฎาคม 2554 บทบาทนี้ของนายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อ ยิ่งลงลึกไปในรายละเอียดเมื่อเป็นทีมงานปราศัยให้กับคณะของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นความจัดเจนเมื่อไปเล่นบทในลักษณะเดียวกันนี้ต่อพรรคไทยรักษาชาติและรวมศูนย์ออกมาได้อย่างโดดเด่นเมื่อได้รับมอบหมายให้เป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย นิยมเป็นบทบาทอันนายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อถนัดจัดเจน บทบาทที่ส่งให้นายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อไปยืนเรียงอยู่เคียงข้างกับเงาร่างไม่ว่าจะของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรไม่ว่าจะเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสินนี้เอง ก่อให้เกิดอาการกระบอกตาร้อนผ่าวจากหลายขุมกำลัง ดังที่สัมผัสได้จากสิ่งที่เรียกว่าทนายนกเขา ดังที่สัมผัสได้จากสิ่งที่เรียกว่าแรมโบ้อีสานขณะที่นายณัฐวุฒิ ไสยเกื้อยังขวางคิ้วเย็นชาเฉยเมยขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ